กัญชากัญชงนะคะ ซึ่งหลายๆ ท่านก็ได้ทำโรงเรือน วางแผนไว้แล้ว ตอนนี้อาจจะเหลือในเรื่องของการยื่นเรื่องต่างๆ นะคะ ซึ่งตี้วางแผนไว้ ดังนั้นเนี่ย ในส่วนของเฮา เฮามี เผอิญว่าเฮาหลักสูตรของกรมพัฒน์เนี่ย หลักสูตรของกรมพัฒน์สถาบันเนี่ย เปิ้นฝึกอบรม เปิ้นฝึกอบรมแต๊ ดังนั้นเนี่ย คนตี้ได้มาเนี่ย ได้วุฒิบัตรมาเนี่ย เปิ้นก็เห็นชอบเลยเนี่ยค่ะ แต่
ได้ไปแล้วเนาะ อันนี้อ้างอิงได้นะครับ ปกติของเขา
คูณกันครับ คูณ เอา 0.5 คูณ 5 คูณ 2 นะครับ ก็จะกลายเป็นน้ำที่ต้องใช้ต่อวันก็คือ 50 ดังนั้นก็ถ้าจะสำรองน้ำไว้ใช้นะครับ 50 ต่อวันเนาะ คูณจำนวนที่ต้องสำรองน้ำไว้เนี่ย วัน วันนะครับ จำนวนวัน เฮาขาดน้ำไปเนี่ย เดือนนึ่งนะครับ คูณว่าไปหา 1.2 เท่า เพราะว่าน้ำอาจจะลอส หรือว่าจะรั่ว หรือว่าอย่างไรอะ น้ำเฮาจะบ่ขาด ถ้าเฮา 100% ปุ๊บ บางเตื้อมันขาดเนาะ แต่เฮาเพิ่มไปแหม 20% บ่ได้ ก็คือ 1.2 เท่า ดังนั้นตัวเนี้ยก็กลายเป็นตัวสต็อกของเฮา เพื่อที่ลง 5 คูณ 12 50 หัว ใช้หัวน้ำหยด 2 ลิตรต่อชั่วโมง อาจจะได้ต่อระบบนะครับ ลองลงมือ ใผยังบ่เกยเจาะ เดี๋ยวผมจะเอาท่อตี้เป๋นเศษๆ เนี่ย ไปลองเจาะ เจาะ มันมีเทคนิคก๋านเจาะอยู่ ถ้าใผเจาะแบบนี้นะครับ เวลาเสียบหัวเข้าไปปุ๊บ พอปล่อยแรงดันน้ำปุ๊บ
โอเค โอเค
ถ้าแนะนำนะครับ ในส่วนตี้ของสแลนนะครับ ควรสามารถเปิดและปิดได้ เหมือนเปิ้นจับเจือกมุ้ง ไอ้ผ้าม่านนะครับ เปิดปิดได้เนาะ เพราะว่าวันใดวันนึ่ง ฟ้ามืดฟ้าบด เฮาสามารถเปิดเพื่อหื้อแสงมันได้ เฮาก็ลดช่วงตี้เฮาจะต้องใจ๊ LED ลง โอเค ภาพรวมๆ นี่ผมจะบ่ค่อยเท่าใด ผมจะมาดูระบบเนาะ แท็งก์น้ำสะอาดนะครับ ก่อนเข้ามา ถ้าเราต่อประปาหรือว่าระบบแหล่งน้ำดิบของเรา มันจะเป็นตะกอนเป็นอย่างนี้นะครับ ควรปรับปรุงน้ำก่อน ถ้าอย่างเช่นป้อมีบ่อน้ำอยู่ข้างๆ อย่างของตี้เขาไปห้องประชุมนะครับ แล้วดูดขึ้นมาเนาะ ควรจะปรับสภาพน้ำหรือว่าให้มันตกตะกอนก่อน แล้วค่อยจะมีกรองมาอีกตัวหนึ่งเพื่อที่เข้าตัวนี้ เพื่อให้เป็นน้ำสะอาดก่อนนะครับ เนาะ เสร็จแล้ว ด้านนี้ก็ปั๊มตัวนี้เมื่อวานมาเช็คนะครับ 40 เฮดอยู่ที่ 40 เมตร ก็คือ 4 บาร์ เฟรม 60 ลิตรต่อนาที พอไหม พอนะครับ เนาะ เราแค่ใช้แค่ 20 ลิตรเนาะ
กัญชงครับ
ก็ระบบ ถ้าดูนะครับ เขาจะต่อมา ระบบที่เขาจะออกแบบให้เปิดปิดผ่านระบบแอปพลิเคชันในมือถือ หรือว่าโซลินอยด์วาล์ว หรือว่าวาล์วที่เป็นก้านบอลวาล์วนะครับ ใช้ได้สองก้านเปิดปิดเหมือนด้านในจะเป็นกลมๆ แต่นี่จะเป็นช่อง ถ้ายิ่งเราใส่ในแท็งก์ แล้วมีการเติมน้ำตลอดเวลาใช่ไหมครับ เราใช้ มันเริ่มจะทำให้ระบบน้ำในที่หัวน้ำหยดเดินลำบาก ดังนั้นเราก็ถอดกรอง อันนี้คือการเช็คนะครับ ว่าถอดกรองออกมาล้างบ้างนะ เพรสเชอร์มันดรอปลงไปละ หัวพ่นหมอก มีตัวปั๊มแยกออกมาต่างหาก ผมไม่แน่ใจสเปคตัวนี้ว่าเขาใช้เท่าไหร่เนาะ จะเป็น 8 เป็น 6 หรือว่าเป็น 4 ปกติที่ใช้อยู่ก็จะมี 4 บาร์ 6 บาร์ 8 บาร์ ด้านนอกดีกว่านะครับ ตัวพ่นหมอกก็ต้องใส่กรองครับ ครับ 50 เซนใช่ไหมครับ 50 เซน แล้วตรงกลางเนี่ยจะแบ่งเป็น 4 เป็นเมตร เป็นเมตรนะครับ ก็จะได้ห้าแถว แล้วเราจะวางแถวน้ำหยดยังไงครับ หัวน้ำหยดผมน่าจะมีสักประมาณ 20 อันนะครับ น่าจะได้แค่สองแถว ดังนั้นเราจะตรงกลางตรงนี้ เพื่อที่ออกซ้ายขวาให้เท่าๆ กันเนาะ ตรงกลางนี้จะใช้ท่อ 1 นิ้วนะครับ ตัวไหนครับตัว10 16กับแซล น่าจะแซลครับ เสร็จแล้วก็จะมีข้อลด เอาข้องออกมาก่อนก็ได้ครับ ข้องออกนี้ใช่ไหมครับนอกนั้นก็จะเป็น3ทาง รูปแบบวางก็จะเป็นแบบ2ลักษณะ นะครับ PVC ไปตัด ระยะก็เดี๋ยววัดนะครับเมตรนึง50 50แล้วเมตรเมตรเมตรขีดแล้ว ปักหัวท้ายคือ ครึ่งหนึ่งของกระถาง เห็นไหมครับ เราต้องตีอย่างนี้ใช่ไหมครับอันนี้คือกระถาง
ครับอันนี้เอาไว้ล้างท่อ ครับ
ครับเมตรหนึ่ง เราจะเจาะท่อนะครับวางเมตรหนึ่งเนาะ เดี๋ยวผมจะมีตัวเจาะเพิ่มนะครับ เขียนล้นเลยเหรอ
สั้นไปนะ แต่ความจริงนะ
เดี๋ยวมันยกขึ้นเหรอ
เนี่ยความจริงนะผมไปวางบนดีกว่า
อ่า